สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับมานำเสนอรถเข้าใหม่นะครับผมนั่นคือ Honda CBR 650F นะครับรถคันนี้เป็นปี 2018 สีเทานะฮะขอบอกว่าชุดสีนั้นเงามากเลยกันทีเดียวเชียวนะฮะวันนี้เรามาพร้อมกับสายฝนอันโปรยปลายนะครับ ในที่สุดเราก็จะมีเวลาถ่ายคลิป รถสวยๆให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ เรามาชม detail รอบคันกันเลยดีกว่านะครับ คันนี้ก็จะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับผมมาพร้อมสายฝนกันเลยทีเดียวแต่ความสวยนั้นไม่ลดลงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวนี้จะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ พร้อมตัวข้อมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นมีกระจกมาให้แล้วนะครับ เป็นกระจกเดิมนะครับ แล้วก็มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้แล้วนะครับผมสามารถปรับระยะได้ตามความ ถนัดของแต่ละท่านเลยนะครับ การหม้อน้ำแต่งครับมาพร้อมกับ ครอบโช้คแต่งนะครับผม ดิสสวยๆดอกยางเหลือๆแน่นอนนะฮะ ชม detail กันต่อเลยฮะสีเป็นสีเทานะครับเงาเงากันทีเดียวขอบอกว่าคันนี้ตัวจริงนั้นหล่อมากๆเลยนะครับ มาชม detail นะฮะ detail ฝั่งขวานะครับผม คันนี้นะครับได้ท่อไทเทเนียมนะครับ slip-on จากค่าย JP Racing นะครับผมเป็นปลายไทเทเนียมนะฮะ แล้วเรามาชมคลิปกันหลัง เราชมคลิปเสียงกันหลังเลยดีกว่าครับ ตอนหลังเลยดีกว่า ท้ายท่านแต่งนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับมีมาให้แล้วนะครับผม ดอกยางนะครับเหลือๆแน่นอนนะฮะ รถปี 2018 นะครับนะแต่โซ่สเตอร์นั้น เหลืออีกยาวไกลกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสามารถขับไปเที่ยวได้ตาม สะดวกเลยนะฮะรับประกันว่าโซ่ไม่ขาดกลางทางแน่นอนนะฮะถ้าขาดนั้นก็ลูกค้าก็หาตามร้านแถวนั้นได้เลยนะฮะผม หลอกหยอกหยอกนะครับผม ชม detail รอบคันนะฮะ ถังนั้นขอบอกว่าเงาตาแตกพร้อมกับรอยถังมาแล้วนะครับผม ดูกันเลยครับ ถัง เงาเงากันเลยทีเดียวอาจจะมีเม็ดฝนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ความสวยนะผมรับประกันแล้วว่าตัวจริงสวยกว่าในคลิปแน่นอนนะครับเบาะสองตอนไม่ใช่เบาะสองตอนจำเป็นตัว R เบาะนะครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้เขาบอกว่าไม่สามารถ คุณแม่บ้านไม่สามารถถอดเก็บไว้ที่บ้านได้เลยนะครับเพราะเป็นเบาะตอนเดียวนะครับถ้าเป็นตัว R นะครับอย่างที่คลิปที่เราผ่านๆมาก็สามารถถอดเก็บไว้ที่บ้านเพื่อ กันคุณพ่อบ้านนะครับผมพาคลิกไปเที่ยวนะครับมา ชมกันดีกว่านะครับรถปี 2018 คันนี้นะครับมีตัวติดกล้องมาให้แล้วนะครับใครอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับอย่าลืมนะครับเอาซื้อกล้องมาติดแล้วท่านจะหล่อเลยกัน มาเรามาชมดีกว่าครับรถปี 2018 วิ่งมาแล้วกี่กิโล คันนี้วิ่งมาแล้ว 22,576 กิโลเท่านั้นนะครับมาเรามา สิ่งที่ทุกคนนั้นรอคอยกันเยอะนานนะฮะผมมา เสียงท่อ JP Racing นะฮะ เสียงหล่อๆตามสไตล์4สูบเรียงเสียงหวานจาก Honda นะครับผมHonda CBR 650F ปี 2018 คันนี้นะครับ ออกรถเริ่มต้นที่ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำไม่พูดไม่ผิดนะครับ ฟังไม่ผิดด้วยนะครับ ออกรถเริ่มต้น 1,900 บาทเท่านั้นครับ ดีกว่าไปลงอ่างแถวรัชดานะครับผม แต่คุณได้รถหล่อๆขี่กลับบ้านสาวเหลียวมองนะฮะ ร้านเรานะครับมีโปรโมชั่นครับฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหาย1 ปีนะครับผมร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอก หรือสามารถ inbox เข้ามาที่ถามได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับ หรือเพจร้าน Terbikeshop มีเบอร์ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านได้แล้วนะครับผมหรือสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์เซลล์ที่อยู่หน้าเพจร้านได้เลยนะครับ เซลล์นั้นเราน่ารักทุกท่านนะครับผมถ้าสนใจรถนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop นะครับผมหรือสามารถ ทัก inbox เข้ามาได้นะครับ ที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ